เฮ้ยเราเลือกนะเราเลือกที่บริษัทที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเราเราคิดว่ามันน่าสนใจดีหรือที่เขาเรียกกันว่า อี เอส จี เนาะมันเหมือนกำลังเป็นเทรนด์ที่กำลังมาตอนนี้
แล้วจะรู้ได้ไงว่าบริษัทที่เราเลือกอ่ะเขาไม่ได้ทำแบบ green washing หรือว่าการฟอกเขียวแบบฉากหน้าก็ทำเป็นเหมือนรักโลกแต่เบื้องหลังก็ทำลายสิ่งแวดล้อมกระจุยอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบว่าเขาไม่ได้หลอกเรา
อืม อืม อืมเราคิดว่าก็แบบเราก็หาข้อมูลที่มันลึกลงไปอีกว่าบริษัทนั้นนะเขาประกอบธุรกิจอะไรบ้าง อย่างเช่น บริษัท Phatra Leasing ใช่ปะก็จะมีทั้ง อี วี Car แล้วก็ Solar Roof ซึ่งเราคิดว่ามันน่าสนใจดีนะ
เราคิดว่าการลงทุนแบบประเภท อี เอส จี อย่างเงี้ยมันเป็นแค่เทรนด์ชั่วคราวหรือกระแสชั่วคราวแบบนี้ป่ะ
เรามองว่าการดูแลสิ่งแวดล้อมอะเป็นหน้าที่ของทุกคนนะก็เลยไม่ได้มองว่าเหมือนมันเป็นเทรนด์หรืออะไรแล้วก็คิดว่าการลงทุนก็ เป็นเหมือนกันก็จะยั่งยืนในอนาคต